สวัสดีค่ะ ปามี่นะคะ วิชยานาถนาราชค่ะ มิสแกรนด์ปฐมนคร นครปฐมค่ะ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ก็อำลาตำแหน่งวันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะขอส่งไม้ต่อให้กับน้องๆ สองพันยี่สิบสี่ ให้ทำเต็มที่มากๆเลยนะคะ ปีหนึ่งมันผ่านไปเร็วมากๆ ก็ใจหายเหมือนกันค่ะ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะคะ
ครับเห็นเมื่อกี้บอกว่าชุดนี้เป็นชุดที่เป็นที่เป็น จุดประกาย
Evening Gown ค่ะใช่ ได้รางวัลรองอันดับหนึ่ง ของมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะแต่แต่จริงๆจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ
ครับ
คนละสี อันนี้คือตลาดตั้งใจทำไว้ให้อำลาตำแหน่งเลย
อืมก็เลยมาปิดในวันนี้เป็นไงยังตื่นเต้นหรือยังซาบซึ้งอยู่ไหมตอนนี้
ค่ะใช่ ซาบซึ้งแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะจะเจอกับทุกคนที่ผลักดันหนูให้มาถึงวันสูงสุด เพราะเราก็แค่เราก็แค่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แค่คิดคิดว่าเออวันหนึ่งอยากประกวดนางงาม แต่ไม่คิดว่าคนรอบข้างเราพี่หรือน้องหรือแม่ทุกๆคนจะมองเห็นว่าเออแววของเราจะไปได้ไกลจะสามารถต่อยอดกับชีวิตเราได้ ทุกๆคนก็ช่วย support ดีมากๆค่ะ ทุกคนคือให้การสนับสนุนไม่ว่าจะทุกๆคนพี่เลี้ยงของหนูแม่เป้ทุกๆคนเลยทั้ง พี ดีก็ให้โอกาสหนูครั้งยิ่งใหญ่ เป็นถือว่าเป็นโอกาสครั้งหนึ่งที่ได้มายืนบนเวทีใหญ่ได้แบบภาคภูมิใจมาก
ครับแล้วแล้วต่อจากอำลาตำแหน่งแล้วจะมีทำอะไรต่อแล้วตอนนี้หรือว่าจะ
ค่ะก็ต้องโอ้ยยังหรือว่าจะไปแต่งงาน
แต่งงานหรืออะไรยังไง
ก็จะกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองก่อนค่ะ จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็คือทำให้ครบเสร็จเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างโดยที่เราไม่ได้แบบมีสิ่งที่ต้องกังวลในภายภาคหลังภายภาคหน้า
เนี่ย
ค่ะ แล้วก็วันข้างหน้าคิดว่าถ้าสมมติว่าใจตัวเองยังยังมีความอยากไปต่อยังมีความอยากสู้อีก คิดว่าวงการนางงามแค่นี้มันยังไม่ได้ที่สุดสำหรับเรา ถ้าเรารักในการเป็นนางงามมาอีกรอบนึงจะต้องแบบยิ่งใหญ่และต้องจับมือเท่านั้นค่ะ
อืมแล้วแล้วปัจจุบันนี้มันมีเปลี่ยนไปด้วยที่ว่า สี่ บี หรืออะไรอย่างนี้แล้วเราจะสามารถได้ไหมหรือเราร้องเพลงได้อยู่แล้ว
เราอะร้องเพลงได้อยู่แล้ว ถามถึงว่าทัศนคติความคิดของทุกคนมันมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนค่ะ ทุกๆคนอาจจะมองอ่าสีดำสีขาวมันคือสิ่งที่แตกต่าง อันนี้คืออันนี้หมายถึงว่า business ของคน แต่ของตัวของปาล์มนี่คือทุกๆอย่างที่เราก้าวเข้ามาในนี้คือความสามารถของเราล้วนๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่า business การตอบคำถาม การแสดงทัศนคติ หรือว่าความสามารถการเดินทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคือทำให้ทุกคนพิสูจน์ได้แล้วค่ะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่ก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันสู้แล้วก็ได้ ยี่สิบ Top Miss Grand Thailand มาเช่นกันค่ะ แล้วก็ได้รางวัลที่ภาคภูมิใจอีกหนึ่งรางวัลก็คือ Miss Grand Award Grand Model ก็ไปประจำการที่อินโดนีเซีย เพิ่งกลับมาค่ะ สาม เดือนก็เป็นประสบการณ์ใหม่ ครั้งหนึ่งเหมือนกันในชีวิตที่เราได้ไปทำงานที่ต่างประเทศจริงๆ แล้วก็ได้กับได้ไปเจอเพื่อนๆนางงามในอีกมุมมองหนึ่งที่ไม่ใช่ ในประเทศไทยของเราได้ไปเจอการทำงานของฝั่งเขาก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ
ครับแล้วต้องมีภารกิจอะไรกับทางมิสแกรนด์อีกไหมฮะ
ตอนนี้คือหมดแล้วค่ะสำหรับแกนโมเดลที่ไปทำมาสามเดือน ก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ในสถานะมิสแกรนด์นครปฐม สองพันยี่สิบสาม ค่ะ แล้วก็มาอำลาตำแหน่งวันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็เดี๋ยวปีไหนปีหน้าหรือปีอะไรที่จะกลับมาเดี๋ยวจะ road to ให้ทุกคนทราบแน่นอนค่ะ
ครับยังไงก็อยากให้ติดตามช่องทางของทาง ของเราอีกใช่ไหม
พร้อม ได้ค่ะ ช่องทางการติดตามของปามี่นะคะ มี Facebook แล้วก็ อินสตาแกรมนะคะอ่า Facebook ก็จะเป็นวิชยานาถนาราชตามชื่อค่ะ แล้วก็ อินสตาแกรมของเราก็จะเป็น P L A M M Y W C Y N ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าจะมีการอัปเดตทุกๆ สิ่งทุก ๆ อย่าง ถ้าใครยังให้ความรักและก็สนับสนุนกันอยู่จะคอยอัปเดตให้ทราบตลอดค่ะ
ครับก็ขอให้โชคดีในเส้นทางต่อไปนะครับและไงติดตามเชียร์กันต่อไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ